ทั้งสองคนค่ะล่าสุดเนาะครบรอบสามปียังไงบ้าง
โอ้คำถามแรกเลย
คำถามแรกเลยเราไม่พูดความ
ครบรอบสามปีก็รู้สึกจะรู้จักกันไปเรื่อยๆสี่ห้าหกปีเรื่อยๆครับผม
ความพิเศษของ
ก็เร็วเร็วมากเลยนะหนู
เร็ว เร็วมากครับ
จริงๆอายุหนูเพิ่มรู้ตัวปะเนี่ยอายุหนูเพิ่มไปสามปีแล้ว
<chuckles> จริง ตอนนั้น สาม ปีที่แล้วหนูเพิ่ง สิบเก้า
เอ้า
สิบเก้า เอง
เอ้าแล้วตอนนี้
เออ
ตอนนี้ยี่สิบสอง
ล่ะคะยี่
ครับ
อันนี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองไม่ได้พูด <laughs> ยังไม่ได้
<laughs>
ยังไม่พูด <laughs> ก็
คิดไหมคะว่าแบบมันผ่านไปไวมากสาม
อืมอืม
ไวไวมากครับผมรู้สึกแบบเฮ้ยตอนตอนครบรอบสามปีรู้สึกเฮ้ยไวเหมือนกันนะหนูแบบว่ารู้จักกันมาแบบเนิ่นนานมากครับผม
ใช่ครับ เหมือนแบบนึก นึกไปแล้วก็รู้สึกยังเพิ่งผ่านไปไม่นานเองครับ แล้วยังจำ จำวันแรกที่เจอกันได้อยู่เลย
เขาเรียกนะ moment พิเศษมันก็เพิ่มขึ้นในทุกๆปีอย่างปีนี้เห็นว่ามีไปทำกิจกรรมขี่ม้าด้วย
อ๋อใช่ครับ
ใช่พาหนูไปขี่ม้าครับผมถือว่าแบบว่าลองฝึกกายภาพตัวเองก่อนเผื่อได้ใช้จริงในอนาคตกับข้ามฟ้าอะไร
จริงๆ ใช่ครับ เพราะว่าใน เอ่อ ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอมันมีต้องขี่ม้าด้วยครับ แล้วตอนไปขี่จริง ๆคิดว่า
เหนื่อย
คิดว่าคงแบบขี่สบาย ๆ ชิล ๆ แต่จริง ๆ ไม่เลยครับ เหนื่อย ขี่ม้าเหนื่อยเหมือนกันครับ
กิจกรรมนี้ใครเป็นคนเลือก
ใช่
เฮียครับ
<laughs>
เพราะว่า
ชอบชอบขี่ม้าอยู่แล้วครับผม
ของ เห็นเรามีมีเปย์น้องด้วยนี่เขี่ยขี่ม้าออกเสื้อผ้าไงอุปกรณ์อุปกรณ์
เป อ๋อจริงๆ
อ๋อ
ไง
ผมมีเสื้อผ้าของตัวเองอยู่แล้วครับผมแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีเยอะครับผมก็ให้หนูเลือกว่าจะใส่ของเฮียหรือว่าของทางร้านใช่ก็เลยหนูเลือกของเฮียก็เออใส่ยังดูดี
ใส่ของเฮีย
ยากไหมคะยากไหมคะพอพอไปลองเล่นขี่ม้าแล้วเออน้องน้องเป็นไงดื้อไหม
จริง ๆ ก็
ยาก
ถ้าตอนที่ม้าเดินอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไรครับ แต่ถ้าเริ่มวิ่งเร็ว ๆ อันนั้นจะยากแล้วครับ เพราะว่ามันต้อง
ใช่
ให้เหมือนบาลันซ์กับจังหวะของม้าด้วยครับ แล้วก็
ไหน balance ยังไง
ดึ มันก็จะแบบดึ๋ง ๆ
เออ
สนุกไหมคะ
<laughs> สนุกดีครับ
จริงๆม้าแต่ละตัวนิสัยก็แตกต่างกันแล้วก็ความถนัดของขาของม้ามันก็แตกต่างกันก็ต้อง balance ใหม่อะไรเงี้ยครับผมอยู่ทุกอุปกรณ์เลยอานด้วยทุกอย่างเลยครับผม
แต่ผมชอบนะครับ แบบตอนขี่มันต้องเหมือนเป็นการเสริมบุคลิกภาพตัวเองด้วย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหลังต้องตรงตลอดเวลาเลย
ลงจากมาปุ๊บหลังนี่เลย
เพราะเมื่อย
เหนื่อย
ขอไปคำถามที่สองเลยเนาะแหวก
ครับ
เมื่อกี้ผมนั่งสั่งผมเพิ่งเห็นตอนนี้ผมนั่งดูโชว์อยู่แล้วหนูว่าใส่มา
ไหนอะ
เนี่ยใส่อันเดียว
อ้าว <laughs> ก็ใส่
แล้วขำมากวันนี้คือแบบว่าก่อนที่จะมางานมาแต่งไปแต่งหน้าใช่ไหมฮะเสื้อยืดยังเหมือนกันเลยเสื้อดำครับผมตลกมากเลย
<chuckles> <chuckles>
แล้วแบบเป็นครั้งแรกที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าแบบว่ามาแต่งหน้าเสื้อยืดเหมือนกันแล้วตลกดี
ไม่ได้นัดกัน แล้วเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ไม่ได้นัดกัน
ตรงกันเลยใช่ไหม
เรียกว่าสามปี
อันนี้อันนี้วันนี้ก็ไม่ได้นัดกันฮะผมใส่
อันนี้ก็ไม่ได้นัดครับ
ผมถามมาเลยผมใส่มาก่อนผมใส่ตั้งแต่อยู่ในรถตู้
เพิ่งเห็น ด้วย
เออแล้วผมก็เพิ่งเห็นตอนหนูใส่ตอนที่นั่งดูโชว์
เพิ่งเห็นครับ
หรือเวลาออกงานคู่เราต้องแบบ ใส่หรือเปล่าแบบเขาจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อันไม่ได้อันไม่ได้คิดไม่ได้คิดฮะไม่ได้คิด
ต่างคนต่าง
ก็คือใจตรงกันแหละวันนี้ใช่ไหม
เลย
ก็น่า
ก็วันนี้ก็ดูตรงเยอะอยู่ฮะวันนี้ตรงเยอะอยู่ฮะ
น่าจะตรงอยู่ครับ ตรง สองสาม อย่างแล้วครับ
เออ
อะไรบ้าง
อะไรนะฮะ
อะไรบ้างอยากรู้ว่าสงสัย
ตรงสองสามอย่าง
อ๋อก็ ก็มีเสื้อเสื้อที่ใส่มาแบบเสื้อยืดใส่มาเหมือนกัน
เสื้อแหวน
ตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับ แล้วก็แหวนอันนี้ไม่ได้นัดกันครับ มีอย่างอื่นอีกไหมอะ?
ในในโชว์หน่อยค่ะฝั่งนี้ไม่ไม่เห็นอ๋อ
ขอโชว์เลยสิ
โอ้ยไม่
ไม่ยอม
ของดีเขามีไว้เก็บ
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้โชว์แต่เรา
<laughs>
แล้วพอเห็นรู้ไหมว่าวันนี้ต้องมีคนแซวแน่ๆเลย
ใส่มาวันนี้ใส่มา
พอพี่ซีเห็นก่อนเลย
ใช่คิดในใจว่าต้องมีคนแซวแน่หนูใส่มานั่งดูอ่ะ
อืม
ใส่มาเหมือนกันแล้วมองเงี้ยไม่พูดแล้วแหละ
แล้วไม่พูดด้วยนะ เฮียไม่ไม่
ไม่พูดด้วย
ไม่ทักหนู
ไม่
เออ
ด้วยนะ
ไม่เตือนไม่เตือนให้ตั้งตัวไว้ก่อนเหรอคะตั้งแต่ซ้อม
ไม่ได้ทักไม่ได้ทัก ก็แน่ครับเป็นแบบธรรมชาตินี่แหละฮะ
เห็นนอกจากขี่ม้าก็มีรับประทานดินเนอร์
จริงๆสถาน
ดินเนอร์
อ๋อ
ที่เดียวกันครับสถานที่เดียวกัน
กลางวัน
ใช่ครับทานข้าวต่อครับ
สถานที่เดียวกัน
อร่อยมากเลยครับ
เป็นเมนู
ปีนี้มีของขวัญให้กันบ้างไหมคะ
ของหวาน
ของขวัญของขวัญเหรอครับ
ของขวัญ
อ๋อของขวัญ
ครบรอบสามปี
ของขวัญ สาม ปี ไม่มี ครับ <chuckles>
ทักแล้วทวงเลยดีกว่าฮะ ขอตังค์หน่อย
ไม่มี <chuckles> คุยกับเฮียแล้วครับว่าเราจะประหยัด <chuckles> ประหยัดครับ
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็จะประหยัดแล้วครับผมเดี๋ยวให้หนูเก็บตังค์ซื้อบ้านเฮียก็จะเก็บตังค์ซื้อบ้านเหมือนกัน
ห้ามใจได้เหรอคะเพราะว่านี่คือช่วงเทศกาลให้ของขวัญเลยนะเฮียห้ามใจได้เหรอ
เทศกาลให้ของขวัญ
เดี๋ยวก็ปีใหม่เดี๋ยวก็แบบคริสต์มาสอะไร
คริสต์มาส
ก็ดูตามตามตามอีเวนต์ดูกิจกรรมแล้วกัน
แต่นุนิวบอกว่าเฮียสายเปย์แบบอยากให้ลดลดลงหน่อย
ฮะ
แบบอยากให้ลดความเปย์ลงหน่อย
ลดเปย์ลงหน่อยครับ
นับจากวินาทีนี้ เฮียจะงดเปย์หนูแล้ว
อุ๊ย
จำแล้วนะ
เออ
จำเลยนะครับ
ไม่ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอะไรสำคัญก็อยากให้ครับผมอาจจะเป็นของที่อาจจะมี ไม่ใช่มูลค่าสูงเออก็แล้วแต่คุณค่าทางใจครับผม
อืม
แต่แต่จะหยุดเปย์ได้เหรอเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปต่างประเทศนิดนะ
ใช่เราเราต้องไปจัดกระเป๋าฮะ
เออ
<laughs> กลับมาจัดกระเป๋า
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหนไปแฟนมีตเนาะ พูดได้ลูกพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บินไปต่างประเทศ
อะไรนะครับ
ใช่เรามีไปสองประเทศครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผม
ไปงานอะไรยังไงคะลูก
ไปมี เอ่อ เป็นแฟนมีตครับ แฟนมีต แล้วก็เป็น เอ่อ ดูภาพยนตร์ดับแสงกับแฟนคลับ แฟน ๆ ครับ ดับแสงรวีครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีก ยังบอกไม่ได้ว่ามีอะไรเดี๋ยวไปไปลุ้นกันว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอะไรอีก
แต่
ใช่ครับที่ต่างประเทศ
ฮะ
แสดงว่ามีเวลาช้อปปิ้งแหละ
ใช่
มีเวลาไหมล่ะ
ก็คุยกับหนูอยู่ว่า ครั้งนี้จะไม่ช็อปไม่ช็อป
คนรอดูมาก
เฮียบอกว่าจะไม่ช็อปครับ
จะไม่ช็อป
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ไม่กินเยอะด้วยจะแบบคุมอาหาร
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ก็หนูว่าเฮียอ้วน
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ซื้อลู่วิ่งมาโดนว่าก็อ้วน
<giggles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมา
ใครว่า หนูไม่ได้ว่าเสียหน่อย
เอออ่ะสำหรับปีปีหน้าค่ะ plan มีอะไรบ้างที่แบบแฟนๆจะรอกันอย่างอย่างเพลงเองเพลงคู่จะมีให้แฟนๆได้ติดตามไหมลูก
อืม ครับ ก็ถ้าในปีหน้าเนี่ย ถ้าของผมครับก็จะมีเพลง มีซิงเกิลครับ แล้วก็ซิงเกิลที่ สอง ก็ใกล้แล้วครับ ใช่ จริง ๆ เมื่อวันก่อนแอบสปอยล์แฟน ๆ ไปนิดหน่อยครับ สปอยล์ท่า นี่นิดหนึ่งครับ
เออ
เป็นเพลงที่ค่อนข้างมีจังหวะเลยครับ แบบเป็นเพลงสนุก ๆ อีกไม่นานก็จะปล่อยแล้วครับ อยากให้ทุกคนรอฟังด้วยครับ แล้วก็ในปีหน้าซีรีส์ผมกับเฮียก็จะมีซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
เออ spoil ไปแล้วหนึ่งท่า
ใน
spoil อีกท่าได้ไหมวันนี้
อีกเหรอครับ
อีกแล้ว
ท่าอะไรดีอะ
ถ้าจะรักเหรอ
<laughs> ท่าเอ่อ
กลัว spoil เลยอยู่เงียบ <laughs> เลยไม่พูดอะไร
เดี๋ยวสปอยล์เยอะอะครับเอา
เพราะกลัวหลุด
อยู่นิ่งอยู่ไหม
เอา
เพราะว่าเฮียหลุดตลอด
นี่
เออ
เอาแค่นี้ดีกว่าครับ
อ่า
น่ารัก
เอาไม่เป็นไรอ่ะเพลงเฮียบ้างดีกว่าอ่ะเพลงเฮียบ้าง
ฮะ
ปล่อยไปแล้ว
เพลงเฮียก็
อืม
อ๋อหมายถึงคนนี้น่ารักจังใช่ไหมเพลงประกอบซีรีส์ครับผมก็ได้มีโอกาสลองแบบประกอบซีรีส์ที่เราเล่นก็รู้สึกอ๋อ
เออ
feel มันดีนะเวลาแบบว่าเราดูที่เราเล่นไปด้วยแล้วเสียงเราขึ้นมา แต่ก็จั๊กจี้นิดนึงแล้วเราก็ไม่ชิน <laughs> แต่น่ารักดีครับผมก็ฝากด้วยฮะคนนี้น่ารักจัง
เห็นเฮียบอกว่าต้องฝึกร้องเพลงบ่อยนุนิวช่วยเฮียฝึกร้องด้วย
ครับ
เป็นครู
หนูเป็นครูมา
เป็นคุณครู
อุ๊ย ไม่กล้าสอน ไม่กล้าเป็นครูหรอกครับ
สอนนิดหน่อยครับไม่ได้มีเยอะ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ครับผม มันอยู่ที่ใส่เลือดเนาะ
<chuckles> อยู่ที่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูสอนเฮียแล้วหนูไม่ได้เกิดทำไงอะ
เออ
โอ
เออ ขิงแล้ว
้
ซึ่งวันนั้นไม่มีไม่มีทางที่ผมจะร้องดีกว่าหนู
มี ถ้าเฮียแบบ ร้องไปเรื่อยๆใช่แต่เฮียร้องเพราะอยู่แล้วครับ
อ่าร้องไปเรื่อยๆต้องโฟกัสหน่อยต้องโฟกัส
ผมชอบคนนี้น่ารักจังมาก
เออชมอยู่อยู่ดีมาชมว่าแบบเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าร้องเพราะก็ดีใจดีใจ
เห็นนุนิวก็มีปล่อย cover เพลงภาษาต่างประเทศด้วย
อ๋อใช่ครับ ล่าสุดเพิ่งปล่อย เอ่อ เพลง Pano ไปครับ เป็นเพลงภาษา เอ่อ ฟิลิปปินส์ครับ
อืม
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าฟิลิปปินส์หรือตากาล็อกครับ แต่น่าจะฟิลิปปินส์แหละครับ
เออหน้าตากะล็อก
ยากไหมคะ เออ เพราะว่าด้วยสำเนียงหรืออะไรต่างๆเนาะ
อ๋อ จริง ๆ เพลงนี้เคยร้องไปแล้วตอน ตอนที่จัด fan meeting ที่ฟิลิปปินส์ตอนนู้นครับ ใช่ ถ้าเรื่องภาษาตอนที่ฝึกก็ยากนิดหน่อย ยากพอสมควรครับ จำเนื้อยากด้วย แต่ตอนนี้
จริง
จำได้แล้วครับ
เออ ได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะว่าแฟนเข้าไปชมกันเยอะมากเลยว่า เราร้องเพลงที่หลากหลาย
โหยหนู accent ดีอยู่แล้วฮะทุกภาษาเอาจริงเขาเป็นความแบบเอาพูดแทนพูดทำไมเขาไม่ทำเฮียนะไม่จะบอกว่าเขาหนูอาจจะมีความสามารถแบบว่าจำภาษาหรือว่าเรียนรู้ภาษาหรืออะไรได้ไว
อืม
เพราะว่าโปรดิวเซอร์แต่ละคนแต่ละเพลงก็บอกว่าอย่าเอาไปเทียบเท่าหนูนิวเขามีความสามารถมีพรสวรรค์ด้านนี้จำเพลงภาษา accent
อืม
ดูดูภูมิใจนะคะ
ฮะ
ดูเฮียภูมิใจเป็นพิเศษ
ดูเฮียภูมิใจแล้วค่ะ
ภูมิใจแล้วก็อยากได้ความสามารถนั้นมาแต่ก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนรู้กันไป
หนูชอบภาษาไง
อ่ะ สุดท้ายค่ะ ฝากหน่อย ฝากผลงานที่
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
เราจะได้
ดี เอ็ม ดี Land
ใช่ครับผม
ประกาศไปแล้วเนอะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวในปีนี้ก็จะมี Zomvivor ครับผมก็มีหลายนักแสดงเลยครับซึ่งบอกเลยว่าทีมเบื้องหลังโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้กำกับหรือว่าทีมเบื้องหลัง location ทุกอย่างลงทุนกว่าที่คุณคิดแน่นอนเพราะว่าบทบาทอะไรก็โหเราก็ read through กันมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วครับผมก็รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอนครับผมแล้วก็มีดรีมดีแลนด์
ใช่ครับแล้วก็ ดี เอ็ม ดี Land ครับ
ครับผม
เป็นคอนเสิร์ตของค่ายดูมันดิของพวกเรานะครับ
ใช่
ก็จะมีแบบ ทั้ง Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิมาขึ้นคอนเสิร์ต Dreamdy Land หมดเลยครับใช่ก็จะจัดวันที่ สิบสาม มกราครับ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วเราจะขายบัตรวันที่แปดนะครับผมธันวาคมนะครับผม
ใช่
Ticket นะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะเพราะว่า
ครับ
production เราจัดเต็มอยู่แล้วนะหนูเนาะ
ครับแปดหรือเก้านะครับ
แปดหรือเก้า
ไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรทุกคนไปสามารถไปติดตามได้
แปดหรือเก้านี่แหละฮะ
ประมาณนั้นครับเก้า
เก้า
เก้าเก้า
เก้าครับ
แปดบวกหนึ่งครับ
เก้าธันวาครับ
เออ
เก้าธันวาฮะ
Survivor ด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ฮะ
Survivor
Survivor ใช่เมื่อกี้ฝาก Survivor นะครับผมก็
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <chuckles>
สวยสวย